ก็สวัสดีครับ คณาจารย์นักวิจัยทุกท่านนะครับ ก็ ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การ submit ใน ฉบับพิเศษนะครับ ที่เป็น collection ใน F1000 Research นะครับซึ่ง F1000 Research เนี่ยก็จะเป็น journal ที่เป็น อยู่ในกลุ่มที่เป็น Medicine Miscellaneous นะครับใน Q1 นะฮะ ของ Scopus นะครับ มันจะมี submit ไปปุ๊บเนี่ยนะ เราก็ จะ ได้ มาที่ submission นะมันก็จะกลายเป็นอย่างเช่นตัวนี้คือ submitted นะฮะ ซึ่งจะเป็น article ที่ผม submit ไปเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ได้รับการตอบรับ นะครับมันก็อยู่ใน published นะครับ ซึ่งใน submitted นี่ก็ อาจารย์ทั้งหลายต้องไปดำเนินการเองนะครับ มันก็จะมี regulation แล้วก็วิธีการ นะแล้วก็ format form นะตามที่ เป็น regulation ของตัว journal นะครับ ซึ่ง format form นี่ก็เป็น format form ที่ค่อนข้าง friendly นะครับ ไม่ได้ต้องไปปรับอะไรมากนะครับ แต่หลักๆคือเขาให้เติมพวกตัวเลข EC อะไรเงี้ยนะฮะ ตัวเลข registration ถ้ามีเป็น clinical trial นะใน registration ของ trial นะครับ ก็มีเรื่องของ data availability อย่างเงี้ยนะฮะ ตัว acknowledgement นะตัว conflict of interest ที่เราต้อง declare นะฮะพวกนี้เป็นต้นก็เป็นกลุ่มที่นะฮะก็ค่อนข้างผมให้ดูที่ มัน publish กันแล้วกันนะครับ เอาตอนนี้ paper นี้เข้า น่าจะใกล้เคียงกับของอาจารย์ทั้งหลายนะก็นะ จะมีซึ่งก็ทำรูปสีได้เลยนะครับ รูปสีนี่เขาจะไม่ชาร์จเพิ่มนะครับ ทำเป็นไดอะแกรมนะ table ต่างๆนี่ก็ทำมาได้เลยนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เขามักจะให้ declare ก็ตรง data availability นะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยจะให้เราอัปโหลดตัว raw data ของเราเนี่ยไปไว้ที่ตัว เว็บไซต์ที่เขาแนะนำนะครับ มันจะมีประมาณ 10 กว่าเลยครับ แล้วก็แต่ละอันนี้ก็มันจะมีบ้างที่เสียตังค์ก็ไม่ต้องไปเลือกนะครับ เลือกอันที่ไม่เสียตังค์แล้วก็ฟรีนะครับอย่างผมเลือกเนี่ย zenodo.org นะครับฉันก็ไปอัปโหลดตัว raw data แล้วมันจะขึ้นอย่างนี้นะครับ เราก็จะมาใช้เป็น reference เขาจะให้เราอัปโหลดครับ ถ้าไม่มี data ให้อัปโหลด ก็บอกได้ครับ แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็น trial มันน่าจะต้องมีนะครับ แล้วก็การมีเนี่ย มันจะช่วยให้โอกาส access มันง่ายขึ้น ถ้าไม่มีมันต้อง declare เยอะนะครับ ว่าทำไมเราไม่มี raw data นะครับ ก็แนะนำให้อัปโหลดทุกท่านนะครับ แล้วก็ ตัว format เนี่ยก็จะเห็นว่า format ก็ค่อนข้าง friendly เนาะไม่มีบอกว่าต้อง มี word เขาเท่าไหร่นะฮะเกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันเป็น open access นะครับ แล้วก็เป็น miscellaneous คือทุกสาขาวิชานะฮะตั้งแต่ pure science ใน clinical science นะทุกสาขาเนี่ยก็ publish ใน journal นี้ได้หมดนะครับ เขาก็จะไปพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ในเรื่องของ format เนี่ยส่วนใหญ่ format ที่เขาให้แก้เรื่องน้อยๆก็เป็นเรื่องภาษาอังกฤษนะซึ่งจริงๆเขาแก้ให้ด้วยเลยแหละนะฮะเขาก็แก้แล้วก็ suggest ถ้าเราเห็นตามเขาไหมคิดว่าความหมายไม่เปลี่ยนแล้วโอเค เราก็คลิก accept นะฮะมันก็จะเหมือนกับ เราก็ให้เขาแก้ภาษาอังกฤษให้นะไกลๆนะครับ ก็เขาค่อนข้างจะ การแก้ก็ค่อนข้างจะ friendly นะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะ flexible นะครับ ก็ผมก็ค่อนข้าง happy กับตัววิธีการ การแก้ภาษาอังกฤษของ journal นี้นะครับ นะพอ submit เสร็จเขาก็เช็คให้เราทุกอย่างนะทั้ง plagiarism นะแต่ผมแนะนำให้อาจารย์ทุกท่านเช็คเองก่อนนะฮะใน Turnitin นะครับก็ไปเช็ค แล้วก็เรื่องของ AI generate ด้วยนะครับเนี่ยซึ่งเดี๋ยวนี้ Turnitin ก็เช็คได้นะครับ แต่ให้เขาเช็คก็ได้ แต่ว่าก็ถ้ามันบังเอิญมันมีเหมือนเนี่ย ถ้ามันเกิน กี่เปอร์เซ็นต์ก็หลักๆก็คือ 20อะนะถ้ามันเกินจริงๆเนี่ยเขาก็จะ reject ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ อาจารย์ก็ จะต้องถูก reject ตั้งแต่ตอนต้นนะครับ โดยหลักๆตัว decoration ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีประมาณรวมทั้ง method ที่เขาจะไปดูว่ามันไป เช่น method มันโอเคไหม มันส่วนใหญ่ก็ reproducible อะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็ค่อนข้าง make sense ไปไม่เป็น method ที่ไปซ้ำหรือว่าไปอันเดิมๆของเราอะไรเงี้ย หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรา suggest reviewer คือขั้นแรกเนี่ยนะฮะ ที่อยู่ในนี้เราสามารถไป suggest reviewer ได้เลย ก็จะมี reviewer ที่เขา suggest เนี่ยออกมาเต็มเลยนะครับ ซึ่งก็ จะมีเราก็ suggest ได้นะ เพราะว่าเขาจะมีเนี่ยว่ามันมี matching publication ที่มันเหมือนกับเราเป็น keyword เหมือนกัน หรือว่างานที่คล้ายๆกับงานที่เรา publish อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วก็ถ้าเขา เชิญไปเนี่ยนะฮะมันก็จะขึ้น list ว่า no response หรือว่าถ้าเชิญไปแล้วเขาต้องอันนี้ก่อนเขาต้อง approve ก่อน นะฮะอย่างเช่นบางคนผม suggest ไปเนี่ยมัน publication เขาน้อยนะฮะเขาก็ไม่ approve นะเขาก็ดึงออกให้ แล้วก็บางอันที่ เรา suggest ไปเรา suggest ที่เป็น คนไทยก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าอันเนี้ยผมจริงๆผมก็คิดว่าเดี๋ยวก็คงไม่ approve แหละเพียงแต่ว่า <laughs> ทำให้ดูนะครับทำให้ดูก็เลยคิดว่าทำให้เป็นตัวอย่างดูอย่างนี้ถ้าเราจะ suggest ซึ่งมันอยู่ใน Reviewer Finder Tool เนี่ยจะมีชื่อ reader คนไทยอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าเราคลิกไปในส่วนใหญ่เดี๋ยวเขาก็ไปรีวิวว่าเขาอาจจะ ไม่ approve ด้วยเหตุผลทาง conflict of interest อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาให้ดูนะครับ เราก็สามารถจะ suggest ได้นะถ้า มี reviewer ท่านไหนที่คิดว่าเป็น reviewer ที่ เรา prefer อะไรเงี้ยเราก็ไป suggest ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ เขียนชื่อนามสกุลมีอีเมลส่วนใหญ่ซึ่งเราหาได้อยู่แล้วนะใน article ต่างๆที่ เขาตีพิมพ์นะครับ ซึ่งก็ suggest ไปได้ แต่แม่งก็ใช้ reviewer finder tools ก็ได้นะครับ แล้วก็พอ suggest เขาใช้ suggest 5นะ reviewer ครับ อย่างน้อยนะครับก็ suggest เกินนั้นก็ได้นะอันนี้ผมก็คลิกๆมาจากไอ้ที่เขา จาก finder tool ของเขานี่แหละนะก็เรียกมาเยอะๆเลยก็ได้ครับ อันนี้ก็เห็นว่า คุณคนนี้เขา agree แล้วตัว journal F1000 Research เนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกับ process ของ ตัว journal อื่นๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ คือในขั้นตอนนี้ดูเหมือนว่าเขา accept แล้วว่าจะตีพิมพ์นั่นหมายว่าใน regulation เนี่ย ในส่วนที่เป็นเขียนว่า publication เนี่ยคือเขา accept ละ นะว่ายังไงก็ตีพิมพ์ได้เพียงแต่ว่า มันยังไม่ครบขั้นตอนที่จะไป index อยู่ใน Scopus ใน PubMed หรือว่าอื่นๆนะครับ ถ้าต้องรอจนกระทั่งมี peer review ที่อย่างน้อยต้องมี 1 accept ไอ้1 approve นะฮะกับ1 reservation reservation คือแบบให้แก้เล็กน้อยอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วเขาก็จะ index ให้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะต้องรอ process เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้เสร็จสิ้น process ตอนเขา accept นี่ยัง process ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับอย่าเพิ่งไปดีใจทั้งหมดนะครับ แต่ว่าก็คิดว่าคงไม่ได้ยากละเขาก็จะไม่ reject ละนะฮะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องช่วยเขาในการ หา reviewer ซึ่งเร็วหรือช้าขึ้นอยู่กับโอ้ process ของรีวิวเนี่ยมันอาจจะ กำหนดไม่ได้นะครับเพียงแต่ว่า โอกาสที่คือก็รีวิวไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมี1 1 approve แล้วก็1 reservation ก็ถือว่าผ่านปุ๊บแล้ว index แล้วก็ถือว่าการ journal เรา article ของเราก็ manuscript ก็เรียบร้อยนะฮะก็ได้รับการยอมรับแล้วก็ตีพิมพ์อยู่ในตัว F1000 Research นะซึ่ง ก็จะอยู่ใน เดี๋ยวผมให้ดูใน SJR search มาครับ F1000 Research นะเกิด search แล้วนะครับ ก็ 1000 เนี่ยก็จะอยู่ใน Q1 แน่ๆแล้วครับ แล้วก็อันเนี้ยใน Medicine Miscellaneous เนี่ยอยู่ใน Q1 แน่ๆนะฮะแต่ว่าที่ มี ตัว publication processing fee ที่เราจ่ายให้กับ ทางอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยนะฮะ อยู่ที่ 15 article นะครับ ซึ่งจริงๆ15 article เนี่ยก็ คงอยากให้เป็น original ทั้งหมดนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วใน F1000 Research เขาก็มีประเภทหลายประเภทนะครับ เดี๋ยวให้ดูว่า how to publish guideline นะครับเขามี article หลายประเภทนะครับ แล้วก็มีทั้งเป็น brief report data note ซึ่ง data note เนี่ยมันเป็นเอาตัว raw data เนี่ยไป publish นะครับ แล้วก็ไม่ต้องบอก result นะครับ แล้วก็ discuss เฉพาะตรงนั้น รวมทั้ง ที่เป็น case report เอง หรือว่าเป็น method article หรือ study protocol นะฮะ review นี่ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะมันก็ไม่ได้ผิด regulation ครับ แต่ว่าเราในเมื่อเรา ออกค่า article processing charge ให้เนี่ยนะเราก็อยากได้ ตัว original article นะครับ ที่จริงๆแล้วเนี่ย ตัวควบคุมที่เป็น research article เนี่ยนะมันจะมีค่า publish ที่ 1 1,390 US ดอลลาร์นะครับซึ่งก็แน่นอน มันยัง กำไรนะครับ ถ้าอาจารย์ไปเคลมคืนจากมหาวิทยาลัยจะได้ 50,000ไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ถึง 50,000นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใน 15 article เนี่ยนะเราจะเลือกที่ตัว research article ก่อนนะครับ ท่านอื่นที่ submit อันอื่นที่เป็น category อื่นๆของตัว F1000 Research เนี่ยเราก็อาจจะไม่ถือว่าอยู่ใน collection นะครับ แล้วก็ จะได้ 15 article นะครับเพราะนี้15 article เนี่ย นะฮะตอนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะตั้งคณะกรรมการที่เป็นผู้ คัดเลือก อีกทีหนึ่งนะครับทีนี้มันก็จะมีปัญหาประเด็นว่า ผมมั่นใจว่าอาจารย์ทั้งหลายจากนักวิจัยเนี่ยคงสนใจที่จะ publish ใน journal นี้คงน่าจะมีคนสนใจมากกว่า 15 นะ article อ๋อ15 article นี้ต้องบอกไว้อีกอันหนึ่งว่า ก็คงละ คนละ 1 article เท่านั้นนะครับนั่นหมายถึงว่าจะนับที่ตัว corresponding author นะครับเป็นหลักนะครับ ถ้าท่านมีชื่ออยู่ใน ตัว manuscript อื่น แต่ท่านไม่เป็น corresponding ก็ถือว่าไม่นับนะครับ ก็นับที่ตัว corresponding author นะครับ ว่าเป็น paper ของใครนะครับ แล้วก็หนึ่งท่านได้1 paper นะครับ แล้วก็ ถ้ามันเกิน 15อันนี้คำถามว่าจะทำยังไงนะครับ ผมปรึกษา คณะกรรมการบริหารหลายท่านละก็เห็นว่า 1390 เนี่ยนะฮะมันก็ยังกำไรนะครับ ถ้าท่านไม่ได้อยู่ใน collection แล้วก็ทาง คณะไม่ได้จ่ายตังค์ให้นะครับ ท่านก็สามารถที่จะ publish นะฮะกับ journal นี้ได้เลย โดยที่มันอาจจะไม่ได้อยู่ใน collection ก็จริงแต่ว่ามันก็ไปอยู่ใน regular issue นะครับของทาง journal แล้วท่านก็ได้รับการปฏิบัติเหมือนกับ ที่อยู่ใน collection นะครับเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเราไม่ได้จ่ายตังค์ให้ แต่ท่านก็ได้รับ index รับอะไรตามนั้นนะตาม regulation ตัว journal ไม่ได้ผิดไปจากนั้น แล้วก็ท่านก็สามารถไปเคลมคืนได้นะครับ ที่มหาวิทยาลัยเนี่ย50,000แน่ๆแล้วก็ถ้า จริงๆ ส่วนใหญ่ก็ทันนะครับ คือก็เคลมกับคณะได้อีกนะครับ เพราะว่า journal นี้ impact factor เนี่ย นะยังไงก็เคลมได้10,000นะครับว่ารวมๆแล้วจริงๆถ้าจังหวะเวลาดีๆเนี่ยท่านได้เคลมได้จาก มหาวิทยาลัย50,000แล้วก็เคลมจากคณะได้10,000นะครับท่านก็ ยังกำไรอยู่ดีนะครับนั้นผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของท่านผมไม่คิดว่าจะ มีท่านไหนที่ ยกเลิกการตีพิมพ์อะไรเงี้ยนะถ้าเมื่อไหร่ที่สมมุติว่าถ้าเราคัดเลือกแล้วจริงๆแล้วท่านไม่ได้อยู่ใน collection ก็ผมพยายามจะเกลี่ยนะฮะในแต่ละ ทุกสาขาวิชาภาควิชาให้มันมีประมาณเท่าๆกันแล้วกันนะครับแล้วก็พยายามอย่างที่สุดครับ แล้วก็ดูคุณภาพของตัว research article นั้นด้วยนะครับถ้ามัน มี research article ไหนที่ถูก journal เขา reject นะฮะผมก็จะไล่ลำดับมานะ ว่าจะเป็นอะไรบ้างนะแต่ใน collection เนี่ยก็จะมีทั้งหมด 15 article
ตัวหน้าเว็บไซต์กับวิธี submission ใน F1000 Research ใน Collection ของ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ให้ท่านอาจารย์และนักวิจัยทั้งหลายได้รับทราบนะครับ ก็ ค้นหาได้ไม่ยากนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเข้าก็ search ที่ Google นะครับ F1000 Research ตามที่เห็นในนี้ได้นะครับ แล้วก็มันจะขึ้นมาเป็นอันแรกนะครับ สามารถคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าไปที่ตัวเว็บไซต์ของ Journal นะครับ เราไปที่ Gateway and Collection ก็ตรง Gateway นี้ก็จะมีตรงนี้นะครับที่อยู่ด้านบนทางด้านซ้ายที่ 2 นะครับ เป็นของ Institutional Collections นะครับ ก็คลิกที่ Institutional Collection จะเห็นตัวโลโก้ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เรานะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ จากนั้นก็จะมีคำอธิบายนะ ก็คือก็อย่างที่อธิบายในเว็บไซต์ Collection นะครับว่าทางคณะแพทย์จะออกทุนสำหรับการตีพิมพ์นะฮะคือจะ waive ค่าตีพิมพ์ให้สำหรับ 15 article นะครับ ก็เดี๋ยวที่การพิจารณาเนี่ยเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการจากคณะนะครับ แต่เนื่องจากว่าตัว F1000 Research เนี่ยจะ prelim รับตีพิมพ์ก่อนหน้าที่จะเป็น process ของ peer review นะครับ ก็จะรับค่อนข้างเร็ว แล้วก็จะตรวจสอบเรื่องความถูกต้องต่างๆนะครับ รวมทั้งเรื่อง plagiarism นะ เรื่องภาษา และก็เรื่องความถูกต้องในหลักการของ method ทั้งหลายให้นะครับ แล้วก็จะรับไปก่อน แล้วก็เราจะ suggest reviewer อย่างที่ผมเคยแนะนำให้นะครับ เพราะฉะนั้นจะมีเวลาพอสมควรในการที่จะลองดูว่าเราจะคัดเลือก 15 article นี้อย่างไรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะประกาศต่อมาว่าจะมีคณะกรรมการคัดเลือกอย่างไรนะครับ แต่ว่าสามารถจะ submit เข้าไปได้ก่อนนะครับอย่างที่ผมแนะนำว่าถ้าเกิดทางผู้นิพนธ์ทางคณาจารย์ทั้งหลาย ถ้าไม่ได้รับคัดเลือกอยู่ใน 15 article นี้ผมก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะเห็นด้วยว่าเราคงสามารถที่จะจ่ายตังค์ไปได้ก่อนนะครับ ก็คือราคาของค่าตีพิมพ์เนี่ยนะฮะมันจะต่ำกว่าราคาที่เราจะได้รับทุนจากการตีพิมพ์นั่นคือรางวัลจากการตีพิมพ์ของ F1000 เนี่ยมันจะได้ประมาณ 50,000 บาทนะครับเนื่องจากอยู่ใน 10% ไทแล้วก็ Q1 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสามารถเบิกคืนจากมหาวิทยาลัยได้ 50,000 นะซึ่งราคาค่าตีพิมพ์เนี่ยที่ 1,390 US ดอลลาร์เนี่ยจะไม่ถึง 50,000 นะครับ ก็จะได้กำไรดีอีกทั้งผมแก้ระเบียบนะฮะของทางคณะเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าให้สามารถเบิกได้ภายในระยะเวลา2 ปีเพราะฉะนั้นถ้าเบิกจากมหาวิทยาลัยเสร็จแล้วเนี่ยนะยังมีเวลาเหลือก็มาเบิกของคณะได้อีกเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะไม่อย่างน้อยก็ไม่ขาดทุนนะครับ ในการที่จะลงตีพิมพ์ใน F1000 Research เพราะฉะนั้นถ้าไม่รับคัดเลือกอยู่ใน 15 article นี้นะครับ ก็คิดว่าก็คงจะสามารถยอมรับให้ตีพิมพ์ไปได้โดยท่านก็จ่ายตังค์ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปเบิกคืนทีหลัง ซึ่งก็ยังไม่ขาดทุนอยู่ดีนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็น journal ที่เราคิดว่ามี Impact ที่สูงนะครับ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับ ทางผู้นิพนธ์ทุกท่านนะครับ เพื่อจะเพิ่มโอกาสในการ citation นะครับ แล้วก็เพิ่ม quality นะฮะของตัว article ของเรานะครับ ปุ่ม submit อยู่ข้างบนนี้นะครับ ก็ กดปุ่ม submit ได้เลย ไป submit new article ตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้อง register เข้าไป อย่าลืมนะครับว่าต้องใช้อีเมลของธรรมศาสตร์นะครับ คือ @tu.ac.th ในการ register แล้วก็ในการที่จะเป็น corresponding author นะครับ เพื่อเขาจะได้ recognize ว่าเป็น article ที่มาจากคณะแพทย์นะครับ กับสำหรับท่านที่มี account เดิมอยู่ที่มีอีเมลของ ธรรมศาสตร์นะครับ ก็สามารถจะ sign in ก็ใช้อีเมลเดิมได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่ มี account เดิมอยู่แต่ไม่ใช่อีเมลของธรรมศาสตร์นะครับ หรือยังไม่มี account นะครับ ก็ต้องไปที่ register เนี่ยนะครับ ตัว register เราก็ลงรายละเอียดนะครับ ตรง institute ก็มันจะขึ้น drop down ให้นะครับ ก็ให้ใส่ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับธรรมศาสตร์ปุ๊บเนี่ยมันจะ ขึ้นเป็น drop down มาให้นะครับ ตรง City มันจะเป็น automatic เราเปลี่ยนเป็นปทุมธานีได้นะครับ ครับและอีเมล address ก็อย่าลืมว่าใช้ อีเมลของธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ใส่ password นะครับ แล้วก็ คลิกตรง accept แล้วก็ I'm not robot แล้วก็จะ register ได้เลยนะครับ ก็พอ เสร็จสิ้นการ register แล้วก็สามารถเริ่มกระบวนการ submission ได้เลยนะครับ ถ้ามีประเด็นสงสัยใดๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะพยายามเปิดช่องนะฮะให้ซักถามนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ ในการตีพิมพ์ของทุกท่านนะครับ อีกทั้งใน Journal เองก็สามารถให้สอบถามได้นะครับ จะถามบางเรื่องไปที่ Journal ถ้าคิดว่า แต่เล็กกว่าแล้วก็ได้ประโยชน์กว่าก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีปัญหาใดๆผมก็ยินดีที่จะตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับผม
ก็หวังว่าการ publish ใน F1000 Research ก็จะช่วยเป็นประโยชน์นะครับในการพัฒนางานวิจัยของอาจารย์ แล้วก็งานตีพิมพ์นะการเขียนของอาจารย์ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ